จะฆ่ากันตายอยู่แล้วเราคุยกับกูก่อนดิ
อะไรอะ
ที่มึงกูจะเคลียร์กับมึงเนี่ย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ที่ที่มึงต่อยกูเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อกูต่อยนั่นมึงทำไม
มึงอย่าโกรธกูนะ
ยังตามมาแค่นี้นะ เฮ้ยโดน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  ชี้ช้าไอ้แสนคำเมือง มึงมาก่อเรื่อง เร็วร้าย
ก็มาดิครับ
ยกทัพมาตีพระนาไทยมึงมีนิสัย ลางผ่านไม่นึกเลยว่าเพื่อนนั้นจะมาเป็น เป็นดังเช่นคนพาล
กูไม่เดี๋ยวเดียวไหม
เฮ้ยกล้วยใจเย็นเพื่อน
ก็มาดิครับ
ไอ้กล้วยใจเย็นก่อนมึงใครเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกู
จากกูอะ กูวัดสิงห์นะ
โอ้โหที่ผ่านมาไกลด้วย
ไอ้เต่าตัวเตี้ยตีนต่ำ
โอ้โห
เฮ้ยคอมน้อย
มันพูดอะไรวะ
อะไรวะมันด่ามึง
เฮ้ยมันด่ากูอะไร
ไอ้ด่าตัวเตี้ยตีนต่ำ
หมายความว่ายังไง
มันหมายความว่ามึงน่ะเป็นคนโง่ไอ้เป็นไอ้
เฮ้ย
ไอ้นิสัยไม่ดีไอ้
โอ้โหต้องสาธยาย
ไอ้ไม่มีหัวนอนกายใจไอ้
มันว่ากูโง่
นั่นแหละ
โอ้โหว่ากูโง่แป๊บแป๊บ
เออแป๊บ
แป๊บแป๊บแป๊บ
แป๊บ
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 แป๊บเฮ้ยเฮ้ย
แป๊บฆ่ามันฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเดี๋ยวมึงจะหาน้องมึง
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ดูหน้าดูตาเลย กูอยู่นี่
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
มึงไปหาเขาเอง ว่ากูโง่เหรอ
เกาเวอร์มึงเกาเวอร์
หายเก่งจริงๆเลย
ไอ้เต่าตัวเตี้ยตีนต่ำเปรียบ
โอ้โห
จะตำทั้งตาย
พระองค์ มันว่าก็บอกฉัน
อย่ามาอวดเก่ง
นี่
เกินไป
แหม
ไม่มีนิสัย ดื้อด้านต่อให้มึงมีพระแก้ววันนี้
ไม่อยากถุยเลยมึงหรอก
ไม่แคล้วพระกา
พระองค์
ร
เอาดิเอาดิ
ขอด่าช่วยด่าช่วยด่า
เอาดิ
นี่นี่นี่มึงเจอของจริงแล้ว
ใส
ด่าจะแอบด่าแล้วแค้นช่วยกันด่ามันด่ามันเอ้า
เปรียบเหมือนคน ลืมตัว
เอาดิเอาดิ
มา
นี่ครับนี่ครับ
มึงเปรียบมันวัว ลืมตี
โอ้ปวดหัวจี๊ดเลย กล้วยกล้วย
โอ้ย มายังไงล่ะพอทศพล
จะมาแหล่อะไรตอนนี้ฝ่าพระบาท
ข้ามกันตายหาเรื่องมันกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือ
ไม่ได้เดี๋ยวมัน เราต้องด่ามันเจ็บเจ็บ
ลิเก หาเป็นแสนๆนะกินกากนี่คือตอนโกรธเนี่ย มันใช่เรื่อง
มันแหล่ด่าไม่ได้ไงเพื่อน
ไม่ได้สิเพื่อน
เออ
สาวสอนรามได้รางวัลเลยเนี่ย
ฮะ เพจ
เอาให้มึงด้วยให้มึงด้วย
ได้เลยเต่าด้วยเดี๋ยวบอกเต่าด้วยอ่ะ
นี่เยาะเย้ยเยาะเย้ย เยาะเย้ยตลอด
เอามาดีครับ
ครับ แต่ดีใจด้วยหลาน เดี๋ยวสักวันลุงก็ต้องได้มา
เอา
ผมผมโกรธแล้วเป็น
สักวันหนึ่งลงต้องได้มั่ง
ต้องได้
ได้รางวัลเยอะ
ได้เมียเนี่ย ได้เมียเด็กด้วย
ผมโมโหแล้วครับผมก็เต็มที่แล้วผมก็
ทำไม ไม่ได้เนี่ยนะครับ
มันต้องหนักแน่นกว่านี้พระองค์
เดี๋ยวจับเข้าคอร์สสอนลิเกแม่งเลยกูเลย
นี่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 มึงเนี่ยนะนี่ปรมาจารย์แล้วเขาเรียนนาฏศิลป์มา
เอาไหมเอาไหม
จริงครับ
คนเราเนี่ยนะโกรธต้องโกรธแค้นต้องแค้นอ่ะ
โกรธต้องโกรธด่าต้องด่า
มันต้องหนักแน่น
จริง
โกรธต้องโกรธถีบถีบถีบเลยถีบนี่เลย
ใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มใจเย็น
นี่เลือดร้อนด้วย
แล้วมันเลือดมันเลือดร้อนใส่กูเนี่ยนะ
ก็มึงอยู่ใกล้กูอ่ะ
มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
มึงทำให้เขาดูทำให้เขาดู
อืมเอาคืนเชียวเชียว
นะ
ผมขอโทษที
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
แต่ไม่ได้แล้วเพราะว่าเราต้องรับบทเป็นพระเอกเสียแล้ว
นั่นเนี่ย
ผมเป็นพระเอกได้เหรอครับ
ไอ้หนูไอ้หนูดูนะให้ดีนะลูกนะ
เออ
ถ้ากูเป็นพระเอกไอ้ติ๊กไม่ได้แดกกูหรอก
ทำไมอะครับ
อ่ะกูคนไม่ใช่ปลาสลิด
มึงช่วยช้อน
ถอยไป
ไอ้เพื่อนเอาเหอะเอาเหอะ ก็อย่างนั้นแหมอูแหมอ่อนจัง
มึงเปรียบเหมือนคนลืมตัว
นี่
เปรียบเหมือนวัวลืม
เฮ้ เฮ้ เป็นไงอะเป็นไง หาย
เจ็บแสบแป๊บสู
แปบพวงแปบพวง ก้าวซะเยอะเลยอะ โอ้โห
เอาดิมึงเอาดิ
กูเอง
มึงเอาดิ กูไม่ไหวอะไหว ไม่ได้เรื่อง
มึงเปรียบเหมือนคนลืมตัว มึงเปรียบเปรียบเหมือนวัวลืมตีน เปรียบเหมือนกระเบื้อง
มากเลยนะ
ไม่รู้จักบินเปรียบเหมือนดินไม่รู้จักด้าน
ไม่อยากถุยใส่อะ
ให้ชีพมึงดับ จมดิ่งมึงก็ไม่ทิ้งสันดาน แสงคำเมืองเคยรับปากไว้ยังไงแม่ทัพที่ยกมาต้องไม่ใช่แสงคำเมืองนี่ต้องปากกับคำพูดตัวเองแล้วจะฆ่าเพื่อนเองด้วย
เจ้าไพร เรื่องนี้
นี่
เอา
มันไม่เกี่ยวกับเจ้า อย่ามายุ่งเลยกลับไป
ไม่เกี่ยวไม่ได้นี่แผ่นดินลานนาไทย
เรามีเหตุผลถึงเราบอกไปเจ้าก็ไม่เข้าใจเราหรอกเจ้าไพรอย่ามาเกี่ยวเลยกลับไปซะ
สู้กันดิวะ
อย่ามา กอกกับคำพูดตัวเอง
มึงกันพ้นจะคุยกันเหรอ
เฮ้ยกูสู้แน่
เอาเลย
วันนี้ไอ้ไพไม่หลบถ้าอยากให้หลบก็ฆ่าไอ้ไพตายไปก่อน
เอาเลย
อย่าหาเราไม่เตือน
มา
ตัวตัวเจ้าไพ
เสร็จเสร็จแล้วจะได้ไปหาน้องมึงสักทีหนึ่ง
เฮ้ยไอ้กล้วยไอ้กล้วยไอ้กล้วย
ไอ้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 เดินทางไปดู
เอา
โอ้เฮ้
จบการแสดง
ด้วย
นะครับพี่น้อง
ไอ้กล้วยช่วยกูด้วย
ทำการแสดงยังมีกันอีกยาวนาน
ไอ้กล้วยช่วยด้วย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาจริงเหรอวะ
ว้ายแขนขาดแขนขาด
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อเฮ้ย เฮ้ยยังไงวะ
ฉันไม่เกี่ยวนะจะเป็นนักรักไม่ใช่นักรบ
แหมตัวรอดนะมึงอะ
หาผู้หญิงอย่างเดียววันนี้
เฮ้ย มีอะไรวะ มึงจริงเลยเหรอนี่กูเพื่อนมึงนะเรื่องทั้งกูเป็นลูกของครูมึงด้วยโอ้โหคนอย่างมึงนี่นะคบไม่ได้นะไอ้แสงเข้าเมือง
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
พ่อกูเลี้ยงมึงมาดูมึงมาให้วิชาความรู้มึงจะคิดจะฆ่าพ่อกูยกทัพมาจานาทันจะมาฆ่าพวกกูได้ยังไงมึงคนจะไอ้พวกคนชั่วคนเลวเออยาวที่เปิดเลย
หยุดคำพูดของเจ้าเดี๋ยวนี้เจ้าไพร เราบอกให้หยุดพูด หยุดคำหยาบคายนี้ อย่าหยุดไร้ประสบ เออ
ครับ
ตายแล้วไง
ยังไม่ตายแค่หายใจไม่ทัน
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
กูยังไม่ตายกูแข็งแรงเพราะกินไบโอแหลกเข้าไปเว้ยตั้งถังเช่ากินแล้วกูยืนตรงเพอย่างนี้เลย
ไปโฆษณา
แน่คนอย่างกูเนี่ยกูต้องฆ่ามึงก่อนคนอย่างมึงนะกูขอสาบแช่งไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดตกนรกบอกไม่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไอ้ผีใต้เหวไอ้โหงไอ้ผีใต้ซากไอ้ผีใต้หาไอ้คนใจโฉดใจชั่วใจดำมึงเถอะ
มันจะบ้าไปแล้วนะ หยุดพูดนี่ ไม่หยุดกันนะไป
ไม่ต้องทำอะไรกูละกูจัดที่นอนให้มึงอยู่เนี่ย
เออ ตายแล้วเนี่ย
ยังไม่ตายหายใจไม่ทัน ไอ้หนูไปทำจมูกมาที่ไหนลูกทำไมโด่งจัง โอ้ยจมูกโด่งพระดูนม ลุกเร็วลุก ลุก
ลุกแล้ว
ลุกขึ้นนั่งอ่ะ
ไม่อ่ะ
เผาเผาจังไรใช่มั้งมึงเนี่ย เออ
ไม่ในฝันนั้นลุกแล้ว
อ๋อ
ฝันไงฝันเฮ้ย มึงจะฆ่ากูได้ยังไงอ่ะคนอย่างมึงนี่นะโอ้โหคบไม่ได้เลยไอ้ชั่ว เอาเลยมึงจะฆ่ากูเหรอมึงฆ่าเลยกูไม่กลัวมึงหรอก
เจ้าพลาย
ยืนดูนี่มึงจะทำอะไร
เรารู้ว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนไร้การศึกษา และเจ้าเนี่ย ไม่รู้ว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควร
ว่ากูโง่
เราจะไว้ชีวิตเจ้า แต่เจ้ารู้หรือเปล่า คำพูดทุกคำที่เจ้า
มึงว่ากูโง่
ว่าเราแสงคำเมือง มันมากเกินไปยากที่จะให้อภัยได้
มึงเอาเลยสิมึงเอาเลย
ถ้าอย่างนั้น
ท้ามันไหมอ่ะ
เราแสงคำเมืองขอฟันปากมันสักแผลเถอะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย
เอาละครับฝรั่ง